Yo, I ain't fearing for my team so they can acquire true. Yeah, trying to make it in life.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมแต่อย่างใดนะครับ <laughs> ก็วันนี้ผมจะมานั่งชิวๆกันนะครับผม เราจะมานั่งชิวๆดูคลิปกันนะครับ ก็เป็นรายการใหม่ของช่องเรานะครับ ชื่อรายการว่า นั่งอะไรวะ ชื่อรายการว่า <laughs> นั่งดีๆกับเก้าอี้งานวัดนะครับผม โอเคครับผม <laughs> ใช่ เอาชื่อดีไปก่อนคร่าวๆนะครับก็วันนี้ผมจะมาดูคลิป มาดูหน้าตานักเตะไทยนะครับผมในเกม FIFA 22 กันนะครับ ก็มาดูว่าจะเหมือนไหมหรือคล้ายๆหรือเปล่า ก็ FIFA 21 จะมีชนาทิพย์ใช่ป่ะ FIFA ก่อนอะ FIFA 21 มีชนาทิพย์ซึ่งตอนนั้นเป็นหัวโล้นหรือเปล่า น่าจะหัวโล้นนะ ชนาทิพย์สงกระสินส่งกระสุนของเรา ก็วันนี้ผมกูก็ไลฟ์ก็เหลือเกิน ผมมาดูคลิป ของช่องเกมมันนะครับผม ฝากไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เขาด้วยนะครับผมเกมมัน โอเค อันนี้ผมกดไลค์ให้เขาก่อนเด้กดไลค์ไปเลย ก็ฝากไปติดตามเขาด้วยครับ ผมก็มาดูคลิป นี้กันนะฮะ มาดูกันเลยครับผมไปคนแรก <coughs> เปิดหัวมาคนแรกธีรทร มาแล้วธีรทร เอ้ย ไม่หลับตาอีกธีรทรเอ้ย ไอ้เหี้ยทุกคนคิดเหมือนผมไหม คิดเหมือนผมไหม ขอ ต้นหันข้าง ชัด เหี้ย
ทำไมล่ะจะไปเชิญที่ไหนจะเชิญที่ร้านค้าหรือไง
ยังไม่ออกอีกแล้วลุง ประยุทธ์โอ้ยไม่ใช่ประยุทธ์ โอเคโอ้โห ทีละทอนกูแล้วเนี่ย มาแล้วชนาทิพย์จะ โอ้โห โอ้ ชนาทิพย์กูก็แม่งเป็นลิงบาบูนเลย ภาคก่อนไม่มีผมเอ้ยภาคนี้มีผมแล้ว ทำสีมาด้วยทำไฮไลท์ผมมาเป็น ควันไอ้อะไรควันบุหรี่ผม หน้าตามึงแม่ มองอะไรอ่ะ โกโทมึงดูภาพล่างดิน้ำตาไหล โอ้โห มีสูงอีกโอ้คนนี้เดวิดนะครับ มึงเหมือนคนจีนอะ คนจีนในหนังอะเลย โอเคตากี่ชั้นวะเนี่ย เดี๋ยว ไอ้นี่ทำอะไร โอ้โหถ่ายทำอยู่ละ เกาข้างโอเค โอเคครับ เฮ้ยธนวัฒน์ อันนี้ธนวัฒน์ อยู่เลสเตอร์นะครับ มีจับเขาเจ็ดหก เดี๋ยว ท่าให้ดีเลยจับเข้าท่าเดียวกันเลย โอเคมาดูธนวัฒน์ต่อฮะ นี่มาแล้วเฮ้ยหัวเถิก เฮ้ยคนนี้ได้อยู่คนนี้มืดอยู่ เอ้าเพื่อ เกินมึงโหม่งบอลแรงเกินเลย เราต้องไม่มีสู้ หรือ โหม่งลูกนิมิต หัวยุบ โอ้โหเห็นยันสิว โอเคคนต่อไปครับเอ้ยคนนี้ใครอะ เอ้ยคนนี้ผมไม่รู้จักทุกคน เตะไทยในต่างแดนเหรอ ทีมอะไรอะไบรตันเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไบรตันนี่วะ ใครรู้ว่าคนนี้ ชื่ออะไรคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ไปดูกันเลยครับ <laughs> มึงโกรธใครมา มึงดู กับรูปไอ้เหี้ย คนละเซลล์เลย โอ้โหกี่เส้นเนี่ยหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ สามสี่เส้น โอ้โหมึงเครียดขนาดนั้น มึงเครียดเกิน มึงเครียดขนาดนั้นเลยเลยดิ มึงเตะบอลหรือว่า ทำงานออฟฟิศหรืออะไร มึงเครียดขนาดนี้ มึงโกรธใครมาหรือเปล่า คนนี้ครับ อะไรคนนี้กวิน อยู่ยุโรปนะ OHL OHL ลูเวนอะอะไรวะ HLO ลูเวนอะไรเนี่ยอยู่ลีกเบลเยียมอะ เพราะส่วนมากนักเตะที่อยู่ในยุโรปอะฟีฟ่าเขาจะทำหน้าตาเหมือนนะนักเตะในโซนยุโรป โอเคครับผมเรามาลุ้นของกวินกันนะ หน้าตาจะเป็นยังไง โอ้โห ไอ้เหี้ยกูรับไม่ได้ โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงกวินเลยเนี่ย มี พี่เหนื่อยใจนะ กวินเซินเจิ้นไอ้สัส กวินกู กวินเซินเจิ้น กวินไม่เท่าไหร่นะ กูรับไม่ได้กวินเซินเจิ้น มึงดูคนนี้ไอ้สัส โอ้ แม่งมีเขาทุกคนเลย เขาเหมือนกันด้วย มึง มาดูลุงมาดูลุงไปยุด มัด มึงไม่ไปช่วยคนจมนะไอ้คนน้ำท่วมอะ มึงมาทำไมในนี้ ก็ ส่วนมากนักเตะไทยนะครับทุกคน ก็คงจะเตะบอลมากเกินไปนะครับ ไม่มีเรื่องอื่นให้เครียดนะครับเครียดเรื่องบอลครับ 3-4 เส้นทุกคน มึงเครียดอะไรขนาดนั้น โอเคครับผมทุกคน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับเรามานั่งชิวๆกันก็ พอหอมปากหอมคอนะฮะ ก็เลยดูแล้วว่านักเตะไทยใน FIFA22 นี้ หน้าตาเขาเป็นกันยังไงนะครับ เขาเป็นกันอย่างนี้นี่เองเนี่ย ก็คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลองไปหา หน้าตานักเตะไทยในeFootball 2022 นะครับซึ่งผมไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะ ในคลิปล่าสุดที่ผมลงไปก็ เข้าแล้วเด้งนะ ต้องรอตัวเต็มนะครับรอตัวเต็ม 11 มาตัวเต็มมาวันที่ 11 พฤศจิกายนนะก็นานพอสมควรไม่ใช่นานเดือนหน้านะเดือนหน้า 11 พฤศจิกายนนะครับตัวเต็มใครรอได้ก็รอนะครับใครรอไม่ได้ก็ซื้อเกมอื่นเล่นซะ <laughs> หยอกหยอกหยอกก็จะมาพร้อมกันนะครับผมสำหรับ eFootball 2021 นะครับ เวอร์ชันมือถือก็จะมาพร้อมกับตัวเต็มนะครับในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 หรือเดือนหน้านะครับผมเตรียมตัวรอกันได้เลยนะครับ คอมือถือคอ mobile นะครับ ก็จะมาพร้อมกันนะครับใน eFootball Mobile ก็จะมาพร้อมกันในวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็วันนี้ไม่มีคำคมนะคิดไม่ทัน คงมีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่นะครับผมจุ๊บจุ๊บ อย่าลืมไปติดตามช่องเขาได้นะครับผมเกมมัน โอเคครับผมบ๊ายบาย